ท่านผ่านแปรครับ ยี่สิบสองนาทีครับ
เห็นไหมสะกิดแล้ว
ข้างหน้าเก้าเลี้ยวนะครับ นักวิ่งเทรลเลี้ยวขวานะครับ มาแล้วครับ พี่หนุ่มตามหลังมาแล้ว ส่วนพี่ตีขาแรง ไม่เห็นส้นแล้วนะครับ
ลิฟต์แล้ว
ไม่เห็นส้นแล้วนะครับ น่าจะซ้ำก่อสร้างแล้วครับ